ช่วงก้าวสู่มิติก้าวสู่มิติก้าวสู่มิติใหม่ไปกับชลประทาน
ประเทศไทยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ เมื่อทั่วทุกภูมิภาคเกิดปัญหาจากน้ำ เช่น น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก การจัดการระบบระบายน้ำไม่ดีเพียงพอ จึงก่อให้เกิดผลกระทบอื่นๆตามมา ระบบชลประทานจึงเกิดขึ้นในประเทศไทย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนั้นมีงานชลประทานเกิดขึ้นอย่างจริงจัง มีการขุดลอกคลองขึ้นใหม่ในบริเวณทุ่งราบภาคกลางจำนวนมาก ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พบว่าทุ่งรังสิตจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือด้านการชลประทานเป็นการด่วน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหาวิศวกรผู้ชำนาญงานด้านการชลประทาน และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้ว่าจ้างนายเยโฮมัน วันเดอร์ไฮเด วิศวกรชาวฮอลันดามาดำเนินงานชลประทานในประเทศไทย และทรงแต่งตั้งเป็นเจ้ากรมคลองคนแรก เพื่อทำหน้าที่ดูแลทำนุบำรุงคลองต่างๆ ไม่ให้ตื้นเขินต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกรมทดน้ำขึ้นแทนกรมคลอง รวมทั้งจัดสร้างโครงการสร้างเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่ คือเขื่อนพระรามหก เป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่แห่งแรกในประเทศไทยก่อสร้างด้วยหลักวิชาการที่ถูกต้องและทันสมัยตามหลักเทคโนโลยี การพัฒนาแหล่งน้ำสมัยใหม่อย่างแท้จริง งานก่อสร้างโครงการชลประทานจึงได้ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการผลิต และความต้องการบริโภคภายในประเทศ จนมาถึงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำริว่าหน้าที่ของกรมทดน้ำมิได้ปฏิบัติงานอยู่เฉพาะแต่การทดน้ำเพียงอย่างเดียว งานที่กรมทดน้ำปฏิบัติอยู่จริงในขณะนั้น มีทั้งการขุดคลอง การทดน้ำ รวมทั้งการส่งน้ำตามคลองต่างๆ อีกทั้งการสูบน้ำเพื่อช่วยเหลือการเพาะปลูก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนชื่อจากกรมทดน้ำเป็นกรมชลประทานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยให้มีหน้าที่รับผิดชอบงาน การขุดคลอง การทดน้ำ การส่งน้ำ และการสูบน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกอย่างทั่วถึง และมีการดำเนินงานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
ช่วงก้าวก้าวสู่มิติก้าวสู่มิติใหม่ไปกับชลประทาน
สู่มิติ
สนับสนุนโดยสำนักงานก่อสร้าง สิบเอ็ด กรมชลประทาน กรมชลประทานงานเพื่อแผ่นดิน